บทสาธยายธรรม เรื่อง ปฐมเทวสูตร เมื่อวัตบทเจ็ดประการนำไปสู่ความเป็นจอมแห่งทวยเทพ ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สคาถวรรค สักกะสังยุต ทุติยวรรค เจริญพรสาธุชนผู้มีปัญญา เป็นเครื่องเห็นแจ้งในหนทางแห่งการเป็นสัตบุรุษทุกท่าน บัดนี้การเดินทางบนเส้นทางแห่งพระธรรมของเรา ได้ก้าวเข้าสู่ดินแดนแห่งธรรมบทวรรคใหม่ คือทุติยวรรคของสักกะสังยุต ในวาระนี้อาตมาจะขอนำพระสูตรแรกแห่งวรรคนี้มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับ เป็นพระสูตรที่ทรงเปิดเผยถึงบุพกรรม หรือกรรมในอดีตชาติที่นำไปสู่ความเป็นท้าวสักกะเทวราชผู้ยิ่งใหญ่ พระสูตรนี้มีชื่อว่า ปฐมเทวสูตร เรามาทำความเข้าใจชื่อพระสูตรนี้กันก่อน คำว่า ปฐมเทวะ แปลว่า เทวดาองค์แรก หรือในที่นี้หมายถึง พระสูตรแรกที่ว่าด้วยเรื่องเทวดา คือท้าวสักกะ หัวใจของพระสูตรนี้คือการประกาศถึงวัตบทเจ็ดประการ อันเป็นคุณธรรมที่นำไปสู่ความเป็นสัตบุรุษ และเป็นเหตุปัจจัยให้ได้บังเกิดเป็นท้าวสักกะเทวราช ผู้เป็นใหญ่ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ซึ่งวัตบททั้งเจ็ดประการนี้ ล้วนเป็นคุณธรรมพื้นฐานที่คฤหัสถ์ผู้ครองเรือน พึงปฏิบัติให้สมบูรณ์พร้อม เพื่อความสุขความเจริญทั้งในโลกนี้และโลกหน้า เรื่องราวในพระสูตรนี้เกิดขึ้นณพระวิหารเชตวัน พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ในอดีตกาล เมื่อครั้งที่ท้าวสักกะเทวราชยังเป็นมนุษย์อยู่ ท่านได้สมาทานวัตบทเจ็ดประการนี้ไว้อย่างสมบูรณ์ ซึ่งเป็นเหตุให้ท่านได้บรรลุถึงความเป็นท้าวสักกะ วัตบทเจ็ดประการนั้นมีดังนี้ หนึ่ง เราจะเป็นผู้เลี้ยงดูมารดาบิดรตลอดชีวิต บาลีว่า มาตาเปติพโร สอง เราจะเป็นผู้มีความเคารพยำเกรงต่อผู้ใหญ่ในตระกูลตลอดชีวิต บาลีว่า กุเล เชษฐาปัจจายี สาม เราจะเป็นผู้มีวาจาอ่อนหวานตลอดชีวิต บาลีว่า สันหวาโจ สี่ เราจะไม่กล่าววาจาส่อเสียดตลอดชีวิต บาลีว่า อปิสุนวาโจ ห้า เราจะเป็นผู้มีใจปราศจากมลทินคือความตระหนี่ มีการบริจาคอันปล่อยอยู่เป็นนิจ มีฝ่ามืออันชุ่ม พร้อมที่จะให้ทาน ยินดีในการสละ เป็นผู้ควรแก่การขอ ยินดีในการจำแนกทาน บาลีว่า วิคตะมละมัชเฉเรนะเจตสา ทานะสังวิภาคะระโต หก เราจะเป็นผู้มีวาจาสัตย์ตลอดชีวิต บาลีว่า สัจจวาโจ เจ็ด เราจะเป็นผู้ไม่โกรธตลอดชีวิต หากความโกรธเกิดขึ้นแก่เรา เราก็จะรีบกำจัดมันเสียโดยเร็วพลัน บาลีว่า อักโกธโน เมื่อตรัสจบแล้ว พระองค์ได้ทรงแสดงพระคาถาสรุปขึ้นว่า เทวดาชั้นดาวดึงส์ย่อมกล่าวถึงนรชนผู้เลี้ยงดูมารดาบิดร มีความเคารพต่อผู้ใหญ่ในตระกูล มีวาจาอ่อนหวาน สละคำส่อเสียด ประกอบในการกำจัดความตระหนี่ เป็นผู้มีสัจจะ และข่มความโกรธได้ว่าเป็นสัตบุรุษโดยแท้จริง ข้อคิดอันประเสริฐที่เราสามารถน้อมนำไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ การสอนให้เราเห็นหนทางแห่งการเป็นสัตบุรุษ ขอให้เราจงน้อมนำเอาวัตบทเจ็ดประการนี้มาเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิต เพราะคุณธรรมเหล่านี้ไม่เพียงแต่จะเป็นหนทางนำไปสู่สุคติโลกสวรรค์เท่านั้น แต่ยังเป็นหลักประกันที่จะทำให้ชีวิตของเราในปัจจุบันนี้ เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข ความเจริญ และเป็นที่รักใคร่สรรเสริญของคนรอบข้างอีกด้วย เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้